สวัสดีครับกับผมนะครับนาย Prajak Hongsa วันนี้นะครับจะมาอธิบายการใช้งานคำสั่ง Textcolor และ Textbackground นะครับ วัตถุประสงค์นะครับ1นะครับเพื่ออธิบายการใช้งานคำสั่ง Textcolor และ Textbackground ได้นะครับ2นะครับสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการเขียนโปรแกรม C++ ได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องมารู้จักรหัส C ก่อนนะครับรหัส C ก็จะประมาณนี้ครับคำสั่ง Textcolor นะครับ เป็นคำสั่งที่ใช้ในการกำหนดสีตัวอักษรในการแสดงข้อมูลออกทางหน้าจอนะครับ อยู่ในไลบรารีของ Standard I/O นะครับ และต้อง include conio เสมอนะครับ รูปแบบนะครับ Textcolor ในวงเล็บเปิดแล้วก็ตามด้วยรหัสสี ในวงเล็บปิดแล้วก็ตามด้วยเครื่องหมาย semicolon ครับ เครื่องหมาย semicolon นี่ครับจะเป็นเครื่องหมายที่สำคัญมากครับ ถ้าขาดไปโปรแกรมมันจะ error นะครับ ส่วนรหัสสีนะครับ ถ้าเราไม่อยากจำรหัสสีพวกนี้เราก็สามารถเขียนเป็นรหัสสีเป็นชื่อภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่ได้เลยนะครับ พอสั่งคำสั่ง Textcolor เสร็จแล้วก็ใช้คำสั่ง c print ทำไมถึงต้องใช้คำว่า c นะครับ ถ้าเราไม่ใช้คำว่าตัว c ขึ้นก่อนนะครับ โปรแกรมมันจะไม่ขึ้นสีให้นะครับ c print เสร็จแล้วก็วงเล็บเปิดตามด้วยฟันหนูแล้วก็ข้อความที่ต้องการแสดงผลนะครับ แล้วก็ฟันหนูแล้วก็วงเล็บปิด แล้วก็เครื่องหมาย semicolon นะครับ ครับมันก็จะประมาณนี้นะครับนี่ include standard io เสร็จแล้วก็ include conio ต่อ แล้วก็ void main แล้วก็วงเล็บเปิดวงเล็บปิดนะครับ ตามด้วยปีกกานะครับ แล้วก็คำสั่ง clear screen นะครับคำสั่ง clear screen เนี่ยจะเป็นคำสั่งที่ใช้ในการที่เราลิงก์หรือการที่เรา connect บ่อยๆนะครับ มันจะไม่ซ้ำนะครับสักครู่นะครับ ครับเสร็จแล้วก็ Textcolor นะครับ ในที่นี้ผมจะใช้หมายเลขหนึ่งนะครับ หมายเลขหนึ่งจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ตามด้วยข้อความ TP 16นะครับ แล้วก็ getch นะครับคำสั่ง getch เนี่ยจะเป็นคำสั่งค้างหน้าจอนะครับ โดยที่เราไม่ต้องกด alternate F5 นะครับ ก่อนที่เราจะได้ผลเราต้อง alternate F9 เพื่อ compile ก่อนนะครับ พอ compile เสร็จแล้วก็ Ctrl บวก F9 นะครับ เพื่อลิงก์นะครับ เสร็จแล้วก็จะได้เป็น TP 16แบบนี้นะครับ ส่วนคำสั่ง Textbackground นะครับ เป็นคำสั่งที่ใช้ในการกำหนดสีตัวอักษรในการแสดงข้อมูลออกทางจอภาพนะครับ อยู่ในไลบรารีของ Standard I/O นะครับ ต้อง include conio เสมอนะครับ รูปแบบนะครับ Textbackground จะใช้วงเล็บเปิดแล้วก็ตามด้วยรหัสสีหรือชื่อสีภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่ แล้วก็ วงเล็บปิดแล้วก็ตามด้วยเครื่องหมาย semicolon นะครับ แล้วก็คำสั่ง c print f นะครับ แล้วก็วงเล็บเปิดฟันหนู แล้วก็ข้อความที่ต้องการแสดงผล แล้วก็ฟันหนู แล้วก็วงเล็บปิด ตามด้วยเครื่องหมาย semicolon นะครับ ครับ ตัวอย่างก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ include standard io ก่อน .h ก่อน แล้วก็ include con io ก่อน แล้วก็ void main วงเล็บปิดวงเล็บเปิด แล้วก็ปีกกาเปิด แล้วก็ clear screen ก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็คำสั่ง Textcolor เนี่ย ผมจะใช้เพื่อกำหนดตัวอักษรจาก library ที่แล้วนะครับที่ผมทำนะครับ แล้วก็ Textbackground เนี่ย ผมใช้สีหมายเลข4คือรหัสสีสีแดงนะครับคำสั่งที่ผมจะใช้รันนะครับ ก็คือคำสั่ง tp sharp 16 นะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ปีกกาปิดนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาใช้ alternate F9 เพื่อ compile นะครับ พอ compile เสร็จแล้วเราก็ Ctrl บวก F9 เพื่อลิงก์นะครับ เสร็จแล้วผลลัพธ์มันก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ครับผมก็จะมาสาธิตวิธีการเขียนโปรแกรมให้ดูนะครับอันดับแรกนะครับผมเราก็ include ก่อนเลยนะครับ standard io h เสร็จแล้วนะครับให้เรา include ผมลืมเครื่องหมายตัวนี้ con io ก็ void main วงเล็บเปิดวงเล็บปิด แล้วก็ตามด้วยปีกกาเปิดนะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง clear screen นะครับ วงเล็บปิด แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมาย semicolon นะครับถ้าขาดไม่ได้เลยนะครับ ถ้าขาดโปรแกรมมันจะ hang เลยนะครับ แล้วก็คำสั่ง Textcolor รหัสสีที่ผมจะใช้นะครับก็คือรหัส1นะครับ ก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ตัวอักษรสีน้ำเงิน แล้วก็ c print ตามด้วยฟันหนูนะครับ ฟันหนูนะจะขาดไม่ได้เลยนะครับ เราต้องพิมพ์ข้อความไว้ในฟันหนูนะครับ ทีนี้จะใช้เป็น TEP sharp 16 นะครับ แล้วก็ฟันหนูปิดแล้วก็ วงเล็บปิดแล้วก็ semicolon ครับ แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมาย ch ch วงเล็บเปิดวงเล็บปิดแล้วก็ตามด้วยเครื่องหมาย semicolon ครับ แล้วก็พอเสร็จคำสั่งหมดแล้วนะครับ เราก็ใช้ปีกกาปิดนะครับ พอเสร็จหมดแล้วนะครับ เราก็ ลอง compile ดูนะครับ หลักการ compile นะครับ เราก็ใช้ alternate บวกกับ F9 นะครับ ถ้ามันสมบูรณ์มันจะไม่ขึ้น error แบบนี้นะครับ ถ้า error แล้วกด enter แล้วก็มาดูว่าเราอาจจะ ใส่ผิดไป หรือว่าใส่ไม่ครบนะครับ เดี๋ยวผม เนี่ยผมขาดตัว T ไปนะครับ เนี่ย แล้วเราลอง compile ดู error นะครับ ch ผมขาดตัวไหนไปอีก ch อ๋อ semicolon ผมใส่ผิด โอเค นะครับ พอมันจะขึ้นแบบนี้นะครับ ถ้ามันไม่ error นะมันจะไม่ขึ้นคำว่า error นะครับ แล้วก็กด enter ไป พอเรา compile เสร็จแล้วนะครับ เราก็ มาลิงก์ดูนะครับ นี่ครับ มันจะขึ้น TP16 sharp 16 ขึ้นมาเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ครับพอเสร็จแล้วผมจะ อธิบายในการเขียนคำสั่ง Textbackground นะครับผม ในที่นี้ผมจะใส่เป็น หมายเลข4นะครับ พื้นหลังจะเป็นสีแดงนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ คำสั่งเหมือนเดิมเลยครับ คำสั่ง TP16 นะครับผม เราก็ลองลิงก์ดู error นะครับ text เนี่ยผมหลุดไปตัวหนึ่งนะครับผมก็คือคำว่า text นะครับ ถ้าผมพิมพ์ไม่ครบหรือว่าขาดไปตัวหนึ่งนะมันจะ error เลยนะครับ ก็ใส่ตัว t ไป ก็ลองดู เนี่ยมันจะได้เลยครับ พอได้เสร็จแล้วเราก็ กด compile แล้วก็เสร็จแล้วเราก็มาลิงก์ดูนะครับ นี่ครับมันจะเป็น มันจะมีพื้นหลังสีแดงอยู่หลังตัวอักษรนะครับ ลองดูใหม่ก็ได้นะครับ สมมติว่าผมไม่ใส่เครื่องหมาย semicolon เนี่ย ถ้า compile มันจะขึ้น error เลยนะครับ พอมัน error วิธีการแก้ error แล้วกด enter นะครับ มันจะขึ้นบรรทัดที่เรา error นะครับ แล้วก็ไปดูนะครับ มันจะอยู่แถวๆบรรทัดนี้แหละ เนี่ย พอผมใส่ semicolon กด มันก็ได้เลยนะครับ เนี่ย ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้งานคำสั่ง Textcolor Textbackground นะครับ หวังว่าคงจะได้อะไรไม่น้อยเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ